บ้านนี้ก็ว่าน่ารักแล้วนะคุณผู้ชมขามาต่อกันที่น้องปีใหม่กันบ้างดีกว่าน้องปีใหม่น่ารักมากัที่สำคัญยังเป็นเพื่อนซีคู่ซีกับดีเจพุฒ
ค่ะ อันนี้ก็น่าร ก
พุฒิชัยอีกด้วยนะคุณ
โอ้โห
คือเขาเป็นคู่ซี้ต่างวัยกันไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
คือเห็นคุณพุฒที่ไหนเห็นน้องปีใหม่ที่นั่นนะคะล่าสุดออกงานเรียกรอยยิ้มกัน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ออกงานคู่กับเพื่อนซี้ตัวน้อย
นี ค่ะ
ดีเจพุฒบอกว่าโอ้โหรู้สึกสนุกสนานมาก
จ้ะ
แหมดูแล้วพุฒเนี่ยมีแววเป็นคุณพ่อได้แล้วนะคะเรื่องปั๊มเบบีไปถึงไหนแล้วนะนักแสดงหนุ่มจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
happy ไหมวันนี้ happy ไหม happy ค่ะ ดีใจทุกครั้งที่แบบได้เจอน้องได้มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะอยากให้น้าจุ๋ยมีน้องไหม อยากให้มีน้องไหมอยากให้น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ จุ๋ย เอาฝาแฝด <laughs> ปีใหม่ช่วยเลี้ยงไหม ช่วยเลี้ยงโอเคไปก่อนไปไปก่อนอย่าอย่าอย่าโอเคเดี๋ยวมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวประกาศให้ทราบแน่นอนครับ
ยอมให้มีแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
คือตอนแรกเนี่ยปีใหม่เนี่ยเหมือนจะห่วงนะพุฒมากเลยแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้นะจุ๋ยอ่ะมีเบบีแล้วมีน้องแล้วโอ้โหน่ารักอ่ะคุณดูสิเขาออก่งานคู่กันเขาเป็นแบบว่าเพื่อนซีแบบ
ใช
คือจะบอกว่าเป็นเพื่อนซีดีไหม
เป็นเพื่อนซี้ต่างวัย
ได้ใช่ไหม
เพราะว่าคุณพุฒเนี่ยเขาขยันไปหาน้องปีตลอดเวลาเลย
แต่น้องปีเขาห่วงนะห่วงนะพุฒนะ
ห่วงนะพุฒมากแต่ว่าตอนนี้ยอมให้นะพุฒเนี่ย
ยอมละ
มีน้องแล้วแต่ขอเป็นน้องผู้หญิงจะได้มาเล่นด้วยกันได้ไง
ใช่ จะได้เป็นเจ้าหญิงอีกคนนึงอะไรแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักมากค่ะ